กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
อยุธยาธานีศรีสยามเป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนองบริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลอง
เกียรติทุกท่าน ทีมงานเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้นำคลื่นลูกใหม่ทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาจัดการอบรมในครั้งนี้ ให้สำเร็จขึ้นได้ และเป็นครั้งแรกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรา ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้กล่าวเปิดงานโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้นำคลื่นลูกใหม่ในจังหวัด Young Public and Private Collaboration วาย พี ซี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในครั้งนี้ขอบพระคุณค่ะ
คนที่มาในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารที่กำลังเจริญเติบโตมีตั้งแต่ระดับอำนวยการสูงตั้งแต่ ซี เก้า ซี แปด ซี เจ็ด ซี หก เราให้คละคละกันมา แต่ว่าเป็นเจนที่กำลังเติบโตทุกคนนะฮะตลก็มาเนี่ยฮะเป็นตำรวจนะฮะมีขนส่งมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะก็หลากหลายมากๆเลย เนี่ย สองส่วนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เรารวมพลังกัน นะฮะเรารวมพลังกัน ช่วยกันระดมความคิดช่วยกัน ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้พลังของเราที่อยู่ข้างในเนี่ยทั้งสองภาคส่วนเนี่ยออกมาให้มากๆนะครับ มันจะเกิดคุณูปการกับจังหวัดอย่างมากๆเลย
วาย พี ซี ไปครับไป วาย พี ซี มาครับมาครับ วนกลับมาครับ จบที่ห้างเลย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเรา
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือนสิบสองวัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใคร่ปองดองเอาไทยทั้งพ้องพี่น้องกันใจอื่นไกล
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทยเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย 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 สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เข้ามาร่วมงาน YPC อยุธยาในวันนี้ครับ
เอ่อรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยได้มาเห็นการระดมความคิดของเอ่อผู้คนที่เป็นสังคมใหม่ๆแล้วก็เอ่อเป็นการระดมไอเดียเกี่ยวกับการพัฒนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ครับ
ค่ะก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรตินะคะเพราะว่าเราเองในฐานะทางภาคเอกชนก็ไม่ค่อยได้มาร่วมงานกับทางภาครัฐสักเท่าไหร่แล้วก็มองว่าเอ่อการที่ได้มาเจอภาครัฐมันทำให้เราเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวว่าเอ้ยเราได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อจังหวัดของเราเราได้มีประโยชน์ในการที่มาร่วมพัฒนามีเอ่ ร่วมกันของบ สามารถนำความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองใส่เข้าไปในไอเดียพวกนั้นได้อะค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการคิดโครงการที่ได้ทั้งความสนุกแล้วก็สาระด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้เจอเพื่อนๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าสามารถทำความรู้จักได้ในเวลาแค่หนึ่งวัน ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็อันดับแรกก็คือดีใจที่ได้มารู้จักกับน้องๆภาคเอกชน ซึ่งมองว่าแต่เดิมเราทำงานเป็นราชการมาตลอดชีวิต ความคิดของเอกชนก็แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะช่วยพัฒนาสิ่งที่เรา มองมองคาดไม่ถึงว่าเด็กรุ่นนี้เขาจะคิดคิดไปอีกมุมหนึ่งก็ได้
นี่รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมแล้วก็ได้รู้จักหน่วยงานต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักก็มีความคุ้นเคยมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าเขาทำหน้าที่อะไรแล้วก็สามารถช่วย support อะไรเราเราได้บ้างครับ คือประทับใจครับ
ก็จริงๆวันนี้ค่อนข้าง happy ครับเพราะว่าจริงๆมันมีข้อความหลายๆอย่างเนาะที่ว่าเราอ่ะได้แต่คุยกันในส่วนของผู้ประกอบการนะครับแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือแนวคิดหรือว่าคำถามที่เรามีในใจอ่ะซึ่งเยอะมากเลยอ่ะที่ปกติเราได้คิดกันเองครับวันนี้เราได้คุยกับทางหน่วยงานภาครัฐเต็มๆตรงๆเลยจากคนที่มีความรู้จริงๆครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์ได้คำแนะนำที่ใช้ประโยชน์ได้กับธุรกิจและก็ในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาจังหวัดมาหลายอย่างนะครับผม ก็คิดว่าเป็นวันเป็นโครงการที่ดีครับในการที่ว่าจะให้ทางภาครัฐกับหน่วยงานเอกชนสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับก็สำหรับงานนี้นะครับก็ หนึ่งนะครับสิ่งที่ได้ได้ connection นะครับได้รู้จัก นะครับคลื่นลูกใหม่ที่จะนำพา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับให้พัฒนาขึ้นไปทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐ นะครับแล้วก็ได้องค์ความรู้มุมมองนะครับจากท่านวิทยากร นะครับที่มีศักยภาพมีประสบการณ์มาแนะนำนะครับเพื่อก่อให้เกิดความร่วมมือแบบบูรณาการนะครับเพื่อต่อยอด งานที่จะทำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ได้รับ ความความรู้แล้วก็ได้แนวคิดจากภาคเอกชนนะคะที่จะเอาไปปรับใช้ในส่วนของราชการ ทำให้เรารู้ว่าในส่วนของภาคเอกชนนั้นต้องการอะไรแบบไหนและในในข้อจำกัดของส่วนราชการเราที่ที่เราจะไปรองรับหรือว่า support นั้นอ่ะมันมีข้อจำกัดอะไรเพื่อเราที่จะไปปรับไปจูนเพื่อที่จะให้สามารถ พัฒนาแผนของจังหวัดไปในทิศทางเดียวกันได้
ได้ครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เลยค่ะเพราะว่าปกติไม่เคยได้อบรมอะไรลักษณะแบบนี้เนาะเพราะว่าจริงๆตัวเองก็เป็นส่วนราชการก็มักจะเป็นการอบรมแบบนั่งฟังอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้มีได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายนะคะมีการได้เริ่มตั้งแต่แบบเริ่มคิดเริ่มทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมมีการเปลี่ยนกลุ่มก็ได้รู้จักทั้งภาครัฐที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยร่วมงานด้วยแล้วก็ได้รู้ของมุมมองของทางด้านภาคเอกชนธุรกิจอะไรต่างๆนะคะแล้วก็การที่มาร่วมกันระดมความคิดวันนี้มันก็ทำให้เหมือนว่าเอ้ยเราก็มีจุดที่มองเห็นว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยน่าจะสามารถมีจุดที่จะเอาไปพัฒนาจังหวัดอะไรอื่นๆได้ในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ต่อไปได้อะค่ะ
พี่รู้สึกว่ายินดีและตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าพี่กำลังทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนา ในส่วนของเทศบาลเมืองอโยธยาอยู่ค่ะ แล้วพี่กำลังจะมีโครงการซึ่ง เกี่ยวกับการพัฒนาเพื่อรองรับ อ่ามรดกโลกและก็รถไฟความเร็วสูงที่จะมาถึงนะคะ
ครับผม
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นครับเพราะว่าเราได้มาเจอเพื่อนๆทั้งจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆเอกชนเนี่ยถือว่าวันนี้เป็นการได้มาแลกเปลี่ยนในมุมมองที่ว่าภาคเอกชนนั้นมีมุมมองทิศทางในการที่จะพัฒนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรายังไง ก็เป็นประโยชน์ต่อภาครัฐอย่างผมมากครับที่ได้มาเจอกันแล้วมาได้แลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ก็ถือว่าสนุกครับแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าครับกับการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ต้องเป็นวันที่พิเศษมากๆ ก็ขอขอบคุณทางคุณเก่งแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ก็ในความรู้สึกคือเป็นโครงการที่ดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่า ภาคเอกชนเนี่ยเขาอยากพัฒนาอยู่แล้วในพื้นที่ของภาคต่างๆ ในแหล่งต่างๆ ที่เขามีปัญหา แต่ว่าเราไม่เข้าใจวิธีการขั้นตอนในการทำงาน ไม่เข้าใจเรื่องกฎระเบียบ หรือว่าเรื่องหน่วยงานที่เขาต้องไปซับซ้อน หรือคุยกันในภาคของรัฐบาลอีกทีหนึ่ง วันนี้คือ วาย พี ซี เขาจับมือสองฝ่ายมาร่วมงานกัน นั่นแปลว่าเราสามารถรู้ข้อมูลและทำ Data ได้อย่างลึกและชัดเจนเลย ก็เป็นโครงการที่ดีแล้วเราแก้ปัญหาได้ถูกจุดจริงๆ ก็ประทับใจมากๆครับที่ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้ connection กับพี่ๆของภาค รัฐบาลหลายหลายภาคส่วนครับ ก็ยินดีมากๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ บอยในอำเภอบางปะอินนะครับ ในฐานะภาครัฐนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วมโครงการ วาย พี ซี นะครับ หรือ โครงการของทางหอการค้านะครับโอ้โหก็ แรกๆก็งงนะมันคืออะไรนะครับ แต่พอมาได้เข้ามาอบรมแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบ เป็นอะไรที่ว้าวมากครับ เพราะว่าเราได้มาเจอกลุ่ม วาย อี ซี ซึ่งเป็นกลุ่มภาคธุรกิจนะครับที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ลงมาเนี่ยซึ่งก็จะเป็นการเปิดโลกทัศน์นะครับระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนพูดง่ายๆว่าทลายกำแพงภาครัฐนะครับ เพื่อมาร่วม การทำงานเพื่อให้เกิดการพัฒนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับ เพื่อให้มาจูนกันให้ได้นะครับ ส่งผลความร่วมมือต่อไปนะครับ ก็เป็นเป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้เชิญอยากให้เชิญชวน นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับที่ ที่อยาก มีความต้องการที่พัฒนาจังหวัดอยุธยา หรือว่าพัฒนาประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่นิมิตหมายที่ดีครับ ที่จะทำให้ประเทศเราก้าวหน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ประทับใจค่ะ ถือว่าอ่าเป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักกับกลุ่มคนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วด้วยความที่เพิ่งย้ายมาปฏิบัติงานในในพื้นที่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยรู้จักกับหน่วยงานภายนอกมาก โดยเฉพาะกับเอกชนในที่นี้ได้รู้จักกับภาคเอกชนที่เป็น เรียกว่าหัวหลักของแต่ละ ธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาต่างๆในพื้นที่ได้ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยได้มี connection ในการ ทำงานนะครับในการ เรียนรู้นะครับสิ่งใหม่ๆจากแนวคิดจากความคิดของบุคคลหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาคธุรกิจนะฮะเอกชนรวมถึงหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถบูรณาการแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าในฐานะของเอกชนอย่างเราครับ การที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในระดับปฏิบัติการจริงอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เราแบบมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของทางฝั่ง ทางฝั่งภาครัฐมากขึ้น เพื่อเราสามารถติดต่อประสานงานได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้ในแง่ของ ความรู้แบ่งปันในมุมมองซึ่งกันและกันครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใด
สว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา
พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใด
สว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา
พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย